ากนะคะ ในขณะที่สามารถป้องกันได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนนะคะ แล้วก็ ราคาที่เราขายอยู่ ก็เป็นราคาที่คนไทยทำเอง แล้วก็ขายให้คนไทยนะคะ อยากให้ทุกๆคนได้มีสิทธิ์ แล้วก็ ที่จะสามารถซื้อได้ แล้วก็เพื่อที่จะใช้ไว้ป้องกันตัวเองนะคะ
และแน่นอนค่ะว่าเรามีให้ชมแล้วใช่ไหมคะอ่านี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะให้คุณวิชาพรได้โชว์ให้ทุกท่านนะคะ
ก็คืออันนี้เป็นหน้ากากที่ทุกท่านสวมใส่อยู่นะคะ คือหน้ากาก เค เอ็น เก้าห้า ของทางบริษัทเราอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าเมื่อลองถ้าถ้าลองตัดดูชั้นที่สามกับชั้นที่สี่เนี่ยนะคะจะสามารถป้องกันพวกเชื้อไวรัสแล้วก็แบคทีเรียได้
โอ้โหนะคะซึ่งผ้าเนี่ยเราสัมผัสได้เลยค่ะว่ามันนุ่มนะคะ มันนุ่มแล้วก็ไม่ระคายเคืองเลยเวลาที่สวมใส่
แล้วก็ชั้นที่ห้าก็จะเป็นชั้นที่ป้องกันชั้นสปันบอลตัวสุดท้ายนะคะ แต่ชั้นที่ห้าตัวข้างในเนี่ยค่ะเราทดสอบประสิทธิเอ่อเขาเรียกว่าทดสอบการแพ้นะคะ เวลาสวมใส่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วก็หายใจก็คือค่อนข้างที่จะโอเค